Please connect Wi-Fi first นะครับ เรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้อง Hik Dash Cam ให้คุณโหลดแอปตามคู่มือนะครับ คู่มือจะเขียนเอาไว้ว่าให้ใช้แอป Hik Dash Cam นะครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อให้เอามือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาชื่อนี้นะครับ มีคำว่า C200S แล้วก็ใส่ password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว ตอนนี้ผมโหลดแอปมาแล้วนะครับ ผมค้นหาใน App Store เลย หรือ Play Store ก็ได้ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็เปิดใช้งานเลย ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ถ้าใช้งานครั้งแรกเขาก็จะขึ้นมาให้ตอบรับนะครับ เห็นด้วยกับ agreement นะครับ โอเค ก็อนุญาตครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องสมัครด้วยนะ เขาจะมีไอคอนตรงนี้ให้สมัครนะครับ สามารถล็อกอินเพื่อที่จะล็อกอินเป็น Account เราก็ได้ แล้วถ้าผมไม่ล็อกอินผมจะ add ได้ไหม add โอเค เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี้จากกล้องปล่อยออกมา แล้วก็ password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ Connect ก็สามารถที่จะเชื่อมได้เลย ผมเชื่อมละ password นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้วก็เข้าร่วม โอเค เชื่อมต่อได้แล้วครับ กลับมาที่แอปนะครับ แอป Hikvision ตรงนี้ Hik Dash Cam นะครับ แล้วก็ Connect เอาใหม่ เขาบอกว่าเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งก็กดกลับมาใหม่ โอเค Wi-Fi Connect แล้วครับ Enter อนุญาต เท่านี้เลย ไม่ต้องล็อกอินด้วย กด play ครับ นี่นะครับ เขาก็สามารถที่จะเห็นกล้องด้านหน้าแล้วครับ ชัดดี ชัดแจ๋วด้วย โอ้โห ถือว่าโอเคครับ กล้องทำงานได้เร็วนะครับ เราต้อง activate device ก่อน ในกล้องเขาบอกว่าให้ activate device นะครับ ตามนี้ Wi-Fi เชื่อมต่ออยู่ สัญลักษณ์บนกล้องเป็นสีเขียวนะครับ TF card ใส่ไปละ ลองดูสัญลักษณ์ TF card ไม่มีเครื่องหมายสีแดงแล้วนะครับ โอเค activate ครับ เขาบอกว่าจะต้องใส่ password ให้กล้องก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น password การเชื่อมต่อนะครับ ใส่ password เสร็จแล้วก็กด activate ได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เขาถามว่าจะ connect กล้องหรือเปล่านะครับ connect เลย โอเค ตอนนี้เราก็จะเห็นกล้องแบบเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะครบถ้วนนะครับ เริ่มบันทึกแล้ว สังเกตดูตัวหนังสือสีแดงนะครับ อยู่ทางซ้ายมือ เป็นวินาทีเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆ นี่คือการบันทึกอยู่ แล้วก็บริเวณไอคอนด้านล่างขวาก็จะเป็นสีแดงสลับเขียว คือเริ่มบันทึกอยู่นะครับ ถือว่าโอเคครับ ภาพชัดดี ถ้าเกิดเราติดไว้ด้านหน้ารถเนี่ย คันหลังวิ่งมาเนี่ยเห็นแน่ๆว่ารถเรามีกล้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำให้เห็นได้ชัดว่ากล้องมีบันทึกอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ หลายๆคนก็จะชอบกล้องหน้ารถที่มีจอนะครับ เพราะว่ารู้สึกมั่นใจกว่า เราสามารถมองจอได้เลยว่ามีการบันทึกอยู่หรือเปล่า เป็นการเช็คสถานะของกล้องไปในตัวนะครับ ถ้าเกิดกล้องรุ่นที่ไม่มีจอเนี่ยจะค่อนข้างดูยากหน่อยต้องช่างสังเกตนิดนึงนะครับ ในแอปจะมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดแรกคือเป็นการดูรูปนะ ถ้าเกิดคุณมีการถ่ายรูปเอาไว้กดแชะเอาไว้เนี่ยเขาจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นการถ่ายรูปครับ ตัวนี้ต้องการที่จะ access photo album ต้องการถ่ายรูปใช่ไหม กดแชะผ่านมือถือ เขาก็จะเซฟภาพจากกล้องของกล้องหน้ารถมาใส่ไว้ในมือถือของเรานะครับ แล้วก็ playback เป็นการดูภาพย้อนหลังนะครับ ภาพย้อนหลังจะถูกเก็บไว้แบบนี้เป็นช็อตนะครับ ช็อตละประมาณ 1 นาที เราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าต้องการช็อตยาวแค่ไหนปกติแนะนำ1นาที เพราะว่าเวลาที่เขาบันทึก1นาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่า Memory มีปัญหาหรือ Memory ความเร็วช้าเนี่ย บางทีเขาอาจจะบันทึกไม่ทัน แนะนำเป็น 1 นาทีนะครับ จะดีที่สุด โปรแกรม Hik Dashcam ดูค่อนข้าง simple และใช้ง่ายนะครับ มาดูการตั้งค่ากัน กดที่ฟันเฟืองนะครับ ในการตั้งค่าก็สามารถที่จะตั้ง resolution ได้ความละเอียดครับ ความละเอียดมี 2 ระดับนะครับ มี Full HD แล้วก็ HD ก็ตั้งไว้เต็มที่เลย Full HD นะครับ แล้วก็ Audio on หรือเปล่า บันทึกเสียงไหมก็บันทึกครับ เป็นค่า default Video duration ก็คือปกติ 1 นาที แนะนำว่า default ไว้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของ Dash Cam Information ข้อมูลของกล้องครับ ก็ตามนี้ชื่อจะอัปเกรด ROM ก็ตรงนี้ครับ ต้องดูว่าเขามี ROM ล่าสุดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ROM เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ไม่มีครับ แล้วก็ Storage Card ครับ ตอนนี้สถานะ working format หรือเปล่า ตอนนี้เรา format ไปแล้ว ถ้าเกิดกดตรงนี้คือเขา format ใหม่นะครับ แล้วก็ network parameter อื่นๆครับ ข้อมูล Wi-Fi setting ก็รหัสสามารถเปลี่ยนได้ที่นี่นะครับ รหัสของเราเปลี่ยนไปแล้วเมื่อสักครู่ แล้วก็ Restore Default ก็คือกดตรงนี้ครับ เป็นแอปที่ดู simple มากเลยนะ ใช้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการแอปใช้ง่ายๆ นี่ก็ Hikvision เลย และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเลนส์เรื่องข้อมูลเรื่องต่างๆ ของการทำกล้องเนี่ย Hikvision ถือว่าโดดเด่นเพราะว่าเขาทำกล้องวงจรปิดที่บ้านมานาน แล้วก็เป็นที่นิยมด้วย ทุกๆ คนช่างมืออาชีพแนะนำครับ Hikvision นะครับเขามาทำกล้อง Dash Cam กล้องหน้ารถก็ถือว่าโอเค ไว้ใจได้ครับ แล้วก็มีศูนย์จำหน่าย แล้วก็มีศูนย์บริการในไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งครับที่รู้สึกว่าเวลาตอนที่เราเชื่อมต่อกับกล้องเนี่ยเขาไม่หยุดบันทึกนะ สังเกตดูผมรู้สึกเป็นข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับเขาก็บันทึกไปเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะเปิดมือถือดูไปเรื่อยๆแล้วกดแชะไปด้วยได้นะถือว่าเยี่ยมครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำออกมาเผื่อการบันทึกผ่านมือถือนะเราสามารถเชื่อมต่อมือถือไว้แบบนี้ได้เลยกล้องเขาก็บันทึกปกตินะครับหลายๆรุ่นเนี่ยพอเราเชื่อมต่อด้วยแอปกล้องจะหยุดบันทึกนะแต่ Hikvision ทำออกมาได้ดีนะครับเขาก็บันทึกไปพร้อมกับเราเปิดดูผ่านมือถือได้สามารถกดแชะๆได้นะครับตอนนี้กล้องก็เปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับถือว่าปลอดภัยแล้วไม่มีใครเชื่อมต่อกล้องได้ถึงแม้ว่ากล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมาก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ การบันทึกภาพกลางวันถือว่าค่อนข้างชัดนะครับสังเกตดูป้ายด้านข้างแล้วก็ทะเบียนรถด้านข้างก็เห็นนะสามารถบันทึกได้ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้อง Full HD แต่เขาก็สามารถทำได้ดีนะครับเรื่องแสงดูป้ายด้านบนนะครับสามารถที่จะอ่านได้ว่าเราอยู่บนถนนเส้นไหนแล้วก็ทะเบียนรถคันหน้าก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แสงด้านข้าง ด้านบนด้านล่างทำได้ดีครับดูจังหวะเลี้ยวรถนะครับสามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้แล้วก็ภาพมุมกว้างทั้งด้านข้างและด้านหน้าไม่ย้วยนะครับสามารถทำได้ดี ตอนนี้กำลังขับรถเร็วตามรถคันหน้าอยู่สังเกตเห็นป้ายทะเบียนแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็ป้ายถนนรวมถึงป้ายร้านค้าด้านข้างก็สามารถเก็บได้หมดครับดูเหมือนว่าจะชัดทุกส่วนนะครับไม่ได้โฟกัสเฉพาะตรงกลางนะ เขาทำกล้องออกมาได้สีสันสดใสนะครับส่วนจังหวะใต้ทางด่วนที่มืดๆก็สามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้ครับสังเกตดูคันหน้านะครับป้ายทะเบียนก็เห็นชัดเจนจนถึงจังหวะออกตัวนะครับจังหวะนี้ก็กำลังจะเร่งความเร็วขึ้นสังเกตดูรถด้านซ้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ป้ายถนนด้านบนก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับสามารถรู้ได้ว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหนดูโฆษณาด้านบนนะครับสามารถที่จะบันทึกโฆษณาเป็นวิดีโอได้ชัดเจนนะครับ มองไกลๆก็รู้ว่าตัวอักษรแล้วก็โฆษณาเรื่องอะไรนะครับจังหวะที่ย้อนแสงก็ถือว่าโอเคครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถเห็นป้ายทะเบียนปกติ ตอนนี้กำลังจะเข้าห้างโลตัสนะครับสังเกตป้ายด้านบนโฆษณาด้านบนรวมทั้งป้ายต่างๆรอบด้านเลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าสามารถบันทึกได้หมด ข้างๆก็ได้มุมกล้องด้านขวาก็สามารถที่จะบันทึกป้ายของโฆษณาที่อยู่ข้างรถยนต์เมื่อสักครู่ได้นะครับต่อไปจะให้ฟังเสียงที่อัดจากกล้องนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงที่อัดจากกล้องสลับกับที่ผมบรรยายนะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงจากกล้องนะครับ ถนนจะค่อนข้างมืดนะครับ ก็เห็นไฟข้างถนนไฟสัญญาณได้ค่อนข้างชัด ถือว่าโอเค จะมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าแสงแยงตาก็คือไฟด้านบนนะครับ
ไฟด้านบนแล้วนะ รู้สึกว่าไฟสว่างขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ฟิล์มผมหรือว่าเป็นที่แสงมันเข้มเกินไปก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ ส่วนการเก็บภาพกลางคืนก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ครับ เห็นป้ายแล้วก็อ่านได้ว่าราคาน้ำมันลิตรละเท่าไหร่นะครับ
ลองดูไฟเขียวแล้วก็ไฟจราจรนะครับ บริเวณนี้จะไฟสว่างเพราะว่ามีไฟด้านบนเป็นสปอตไลท์
ปั๊มคาวเทคก็โอเค ส่วนป้ายทะเบียนคันด้านหน้าก็เห็นได้ชัดในระยะใกล้นะ
ส่องสี่แยกอยู่นะครับ ผมกำลังจะเลี้ยวออกถนนใหญ่นะ
เพราะว่าเป็นกลางคืนต้องขับไปประชิดหน่อยนะครับ
ถนนเส้นนี้จะทำความเร็วได้เยอะ
ส่วนป้ายทะเบียนรถด้านข้างก็ถือว่าโอเค เห็นชัดถ้ารถวิ่งช้านะ ส่วนไฟแล้วก็ ป้ายทะเบียนรถคันหน้า ถ้าเกิดว่าเราหยุดต่อกันเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ป้ายด้านบนที่เป็นป้ายถนนก็ถือว่าโอเค สามารถที่จะเข้าใจและเห็นรายละเอียดได้ถ้าแสงสว่างเพียงพอนะครับ ตอนนี้ผมติดไฟแดงอยู่แล้วก็ไฟเขียว สามารถเห็นได้ว่าตัวเลขไฟเขียวนับได้เท่าไหร่ลดลงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ดูไกลๆก็ถือว่าโอเคนะครับ กลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตภาพมุมกว้างนะครับ ตอนนี้มีงานกาชาดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟประดับด้านบนแยกสีได้อย่างชัดเจน แล้วก็รายละเอียดรถ2แถวด้านซ้ายด้านขวาถือว่าโอเคครับ เก็บรายละเอียดได้ดี ตอนนี้จะมีมอเตอร์ไซค์กำลังจะเข้ามาแทรกที่ด้านหน้านะครับ เขาก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆมอเตอร์ไซค์ดูว่าจะเห็นป้ายทะเบียนหรือเปล่านะครับ ผมจะออกทางซ้ายจะเห็นว่าเขาจะมีรถจอดอยู่นะครับ ก็เห็นป้ายทะเบียน แล้วก็ จะมีรถด้านหน้าที่เขาสลับเลนมา ก็ถือว่าโอเค เราเห็นภาพแล้วก็จับภาพได้ค่อนข้างชัดนะครับ โดยเฉพาะป้ายด้านข้างนะครับ เราสามารถอ่านได้ว่าเขาขายอะไร ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาชัดทั่วเฟรมนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการกล้องราคาไม่แพงก็ตัวนี้เลยครับ น่าสนใจ เป็นกล้อง Dash Cam กล้องหน้ารถรุ่นใหม่จาก Hikvision รุ่น C200S นะครับ เป็นกล้องที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 3 นิ้ว เป็นจอ IPS ชัดมากนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดสั่งซื้อได้เลย รอช่วงโปรโมชั่นนะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก ท่านใดที่มีคำถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ